แล้วเราก็แบบ มันจูนแบบเร็วกว่ากว่าเมื่อก่อนที่ที่เราแบบจูนอยู่คนเดียวอ่ะเอสวัสดีค่ะ
รางวัลใช่ไหม อุ้ย
เอ๊มันกันเลย
อะไร เป็นไงบ้างเล่าเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่ามันมันต่างจากที่เราเคยดูในออนไลน์ยังไง
โอ้โห คนละคนละคนละโยชน์เลยตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเออคุณครูแบบว่าเพื่อนก็จะพูดนักหนาว่าทำไมต้องไปสดครูก็แบบมาสดมารับไว้สดไฟมันแพงมากอะไรเงี้ยเราก็แบบคืออะไรไว้คืออะไรอะไรเงี้ยแต่เราก็เรียนออนไลน์นะคะเรียนออนไลน์เรียนตลอดเลย แล้ว มันต้องมากินเองอ่ะจริงๆอ่ะรู้เลยว่าการที่เราแบบ คือเพื่อนกินอ่ะเพื่อนอิ่มเพื่อนเล่าให้ฟังมันไม่เท่าการที่เราอ่ะมากินเองแล้วเราอิ่มเองอ่ะคือตอนนี้ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้กลับจากงานเลยอ่ะเมื่อกี้ยังดูเพื่อนๆแบบสัมสัมภาษณ์กันอยู่เลยแบบว่า
ใช่ใช่ ใช่
ร้องไห้นั่งดูตัวเองนั่งดูเพื่อนๆคือแบบงดงามมากสวรรค์แบบ แบบ ที่เราแบบจูนไว้เลยอ่ะเป็นแบบนี้เลยอ่ะอืมแล้วมันมารีรันรีแบบดูซ้ำๆซ้ำๆทุก
ใช่ใช่
ดูทีไรก็คือร้องไห้ทุกทีแค่คิดถึงอ่ะก็แบบน้ำตาไหลแล้วอ่ะก็คือดีมากคือขอบคุณมากจริงๆเกินคาดเกินคาดกับการที่ที่พาตัวเองไปไปตรงนั้นจริงๆมัน
เนาะ เกินคาด
โอ้โหมันมันเป็นภาษามนุษย์ไม่ได้เลยจริงแล้วแล้วจะบอกว่าตอนนี้ก็คือนั่งกอดของขวัญเออที่ครูให้เออ
โอ้ย
แล้วก็อยากเอามาโชว์เพื่อนๆมากว่ามันได้เกินเบอร์จริงๆสิ่งที่เราได้รับอ่ะก็คือหมอนใบเนี้ยเราเอากลับมาแล้วแล้วเราก็เอามาใช้จริงๆก็คือเราทุกครั้งที่จูนซอสทุกครั้งที่นั่งสมาธิเราเอาหมอนใบเนี้ยหนุนหลังเราแล้วเราก็เออ แล้วเราก็แบบ มันจูนแบบเร็วกว่ากว่าเมื่อก่อนที่ที่เราแบบจูนอยู่คนเดียวอ่ะแต่อันนี้เหมือนแบบครู ตอนแรกไม่เข้าใจว่าทำไมคุณครูถึงแบบที่ต้องมีรูปครูด้วยอะไรเงี้ยแบบเป็นรูปครูเยอะมากเป็นโปสเตอร์เป็นต่างๆนานาอะไรเงี้ยคือแบบเป็นรูปครูให้มาเยอะมาก
ค่ะได้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือการที่ได้ได้สิ่งนี้กลับมาเรารู้เลยว่านี่คือสัญลักษณ์ของการจูนซอสทุกครั้งที่เราเห็นครูอ่าไม่ว่าจะผ่านพัดผ่านผ่านโปสเตอร์ผ่านเนี่ย ต่างๆที่ครูให้มาค่ะเนี่ยเยอะมากเลยแบบของขวัญล้นแบบล้นแล้วล้นอีกให้แบบเกินเบอร์ ให้มาแบบ เยอะมาก แล้วเรารู้เลยว่าแบบเฮ้ยสิ่งเนี้ยครูให้มาคือเป็นสัญลักษณ์เตือนใจว่าตอนเนี้ย คุณอยู่ในเลนซอสหรือเปล่าเห็น แค่เห็นแบบแวบเดียวอ่ะเรารู้เลยว่าตอนนี้เราได้กลับมาถามตัวเองว่าเราพูดสิ่งที่ชอบอยู่หรือเปล่าเราทำสิ่งที่ชอบอยู่หรือเปล่าเราคิดสิ่งที่ชอบอยู่หรือเปล่าหรือเรากำลังแบบ
โอ้สุดยอด ขนลุกเวอร์
ข้ามเลน หรือแบบกลับไปที่น้ำเก่าของเราหรือเปล่า แล้วทุกครั้งตั้งแต่ตั้งแต่กลับมาเออจริงตั้งแต่กลับมาเรารู้เลยว่าเฮ้ย
เข้มเข้มเข้มเลย
ทำไมเรารู้เนิ่นแบบเนิ่นเร็วมากแล้วกลับเร็วมากแบบฉับเลยอะว่าแบบอันนี้ไม่ใช่
โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ และสิ่งที่ฉันต้องการคืออะไรอะมันมีคำถามเกิดขึ้นมาในหัวเลยอะเออ แล้วเราแล้วแล้วภาพสิ่งที่เราต้องการคือภาพอะไรรู้ไหมคะก็คือภาพบรรยากาศในงานที่เราแบบวนซ้ำซ้ำซ้ำๆนั่นคือสิ่งที่เราต้องการอ่ะ
สุดยอด
นั่นคือมันคือจบที่ภาพสุดท้ายภาพนั้นเลยอ่ะ คือสวรรค์ไปแบบสวิตเลยอ่ะ
เชิญเชิญเพื่อนเพื่อนมาหน่อยชวนชวนเพื่อนเพื่อนมาหน่อยเลย
อ่า อยากจะบอกว่าปีหน้าจองแล้วนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้ทีนะ มาช้าก็มาช้าอาจจะอดก็ได้นะคะ
เออ
เพราะว่าบอกเลยว่าพื้นที่ตรงนี้บอกแล้วว่าเงินซื้อไม่ได้ มีแค่การตัดสินใจเท่านั้นที่จะซื้อพื้นที่นี้ได้ ต้องใส่ซอสได้ซอสค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าจะจุ่มตัวในในขุมทรัพย์ปัญญาไพศาลนี้ ต่อไปไร้ที่สิ้นสุ
ยอด
ด